ครับขอกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านครับ ช่องเบลล์ลายไทยครับพระโบราณของเก่าสะสมครับมาพบกันใน รอบค่ำรอบดึกครับพี่วันนี้ผมไลฟ์เนี่ย สองทุ่มครึ่งครับตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวรอชมว่าคลิปจะ on air ตอนไหนนะครับด้านนี้คือช่องทางการติดต่อครับพี่ 0625456564 ครับ add ไลน์ที่เบอร์โทรนะครับธนาคารออมสินครับผม 02035926489 0 ครับชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินนะครับ ไม่รอช้าครับวันนี้เดี๋ยวไลฟ์เลยครับพี่ รายการแรกเป็นพระกิ่งครับพี่ วันนี้ผมช้ามากเลยนะเพราะว่ามีเหตุด่วนนะครับ Facebook ผมเนี่ยโดนแฮ็กนะครับโดน เอา เรียกว่าโจรนะพี่ก็เข้ามาแฮ็กผมเนาะแฮ็ก Facebook แล้วเข้าไปขอยืมตังค์เนี่ย ทุกคนเลยนะพี่ก็เพื่อนผมทุกคนโดนหมดเลยครับ ก็มีคนหลงเชื่อด้วยนะครับ โอนไปครับเป็นยอดเงิน เยอะพอสมควรครับ ก็เป็นภัยจริงๆครับพี่ภัยสังคมจริงๆนะ ตอนนี้ผมก็ โอ้โหหนักเลยครับพี่ไล่ตอบแชทนี่เป็นร้อยครับพี่ ตอบไม่หวั่นไหวเลยนะครับ ก็สงสัยต้องทำการปิด Facebook อันเก่าก่อนนะครับ รายการที่1ผมขอที่300 บาทพี่เป็นพระกิ่งเก่านะมีจานด้วยนะ เป็นรายการที่1ครับวันนี้บอกเลยว่าสมาธิเสียมากครับพี่ ต่อไปเป็นพระเก่าพระกุนะครับ เนื้อแข็งแกร่งครับ น้องชายผมโดนไปนะครับน้องพิเชษนะครับ เป็นทหารด้วยนะครับก็ยังโดนนะลองคิดดูนะครับด้วยความ เครดิตผมเนาะพี่เนาะเครดิตดีครับน้องโอนให้เลยนะแม่ หมดเลยครับโอนหลายรอบด้วยนะครับก็ ผมต้องทำการช่วยน้องก่อนเบื้องต้นครับแล้วก็ ช่วยตัวเองก่อนครับตอนนี้นะครับ รายการนี้ผมขอที่300 บาทพี่เป็นรายการที่2นะครับเป็นพระกุนะ บอกเลยว่าอันตรายมากครับมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้ครับหากินกันโอ้โห แล้วเงินโอนไปไม่สามารถ โอนคืนได้ครับต้องแจ้งความก่อนผมไป แจ้งความที่สภ.เมืองมาเนาะพี่เนาะ จังหวัดพิจิตรครับ แล้วก็ Facebook ผมเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนรหัสได้นะเพราะว่า เขาไปเปลี่ยนของผมเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ต้องคอยตอบแชทอย่างเดียวครับพี่ ไล่แชทอย่างเดียวไม่ให้คนอื่นโดนอีกนะครับ300 บาท รายการนี้เป็นนางพญาอกนูนเล็กเนาะพี่เนาะเก่าๆครับดูครับ รายการนี้300 บาทครับพี่ ต่อไปครับพี่ เดี๋ยวต่อไปผมจะ สร้าง Facebook ใหม่นะครับแล้วก็อาจจะมีไลฟ์สดด้วยนะครับเป็นสดเลยนะพี่นะถ้าใน Facebook นะ อาจจะต้องไลฟ์สดด้วยนะครับ ไลฟ์สด พระนะครับพระเครื่องครับ รายการนี้500 บาทแล้วกัน เก่านะพี่เก่าจัดเลยนะครับ แต่หน้าที่ต้องเป็นหน้าที่เนาะพี่เนาะผมให้คำมั่นสัญญากับ FC ไว้ว่าไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดกับผมเนี่ยผมไลฟ์แน่นอนพี่ทุกวันนะครับ อันนี้เป็นพระเก่าเป็นพระกุครับน่าจะเป็น ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นหลวงพ่อจุกอะไรสักอย่างนะครับ400 บาทพี่รายการนี้น่ารักดีนะครับ ต่อไปครับเป็น นางพญาครับพี่ ไม่แน่ใจว่ามี FC ท่านใดนะครับเคยโดนแบบผมเนาะให้ข้อมูลนะครับก็คอมเมนต์มาได้ครับ ไม่ได้เสียตั้งเงินอย่างเดียวนะพี่เสียชื่อเสียงด้วยนะเพราะว่าแหมเอาไปทำแบบนี้เนาะเอาให้ผมไปขาย iPhone 16 นะครับในราคา 2,500 ครับ แม่ แล้วมีคนหลงเชื่อด้วยนะพี่มีคนหลงเชื่อด้วยครับ300 บาท พระพิโลกทั้งนั้นเลยครับชุดนี้ครับ นี่ครับเป็นพิษณุโลกเก่าๆครับพี่ องค์นี้200 บาทครับ เลี่ยมหัวใจเดิมๆ อาจจะต้องไลฟ์ไวนิดนึงเพราะว่าผมแม่ เดี๋ยวต้องไล่ตอบแชทครับตอนนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรเด้งมาบ้างนะครับเพราะว่าผมใช้เครื่องที่ใช้ปัจจุบันเนี่ยไลฟ์อยู่นะครับ รายการนี้สวยมากครับพี่เป็น ชินราช เขาเรียกว่าชินราชใบเสมาเนาะพี่เนาะใช่ไหม700 บาทครับพี่รายการนี้นะครับ สวยมากๆเลยคราบกุยังอยู่นะครับ มานะครับ เป็นรายการที่เท่าไหร่เอ่ย9ครับ700 บาทต่อไปเป็นรายการที่10ครับ10เป็นหลวงปู่สวงครับ ใครอยากได้รายการนี้ไว้ใช้นะพี่700 บาทครับใครชอบปิดเลยพี่ เป็น ของดีนะครับบอกเลยว่าเป็นของดีจริงๆครับ รุ่นแรกด้วยนะเป็นหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับเทวดา เล่นดินดูนะครับหลวงปู่สวงนะครับ คมกริบเลยพี่700 บาทนะครับต่อไปเป็นพระรอดลำพูนครับ ดูการเลี่ยมแบบโบราณโบราณครับ พระรอดลำพูนเก่าๆเลี่ยมโบราณเดิมๆครับพี่ รายการนี้500 บาทครับใครชอบปิดได้เลยนะครับ ผมดูเป็นทองแดงนะพี่ไม่ใช่นาคนะครับ รายการต่อไปครับพี่เป็นหลวงปู่จันทร์ วัดอารามศรีนะครับแม่เพิ่งเคยได้ยินครับ น่ารักมากเหรียญนี้ครับสวยครับ เดี๋ยวดูนะผมจะต้องสร้าง Facebook ขึ้นมาใหม่เดี๋ยวมีการไลฟ์สดด้วยครับพี่ ต้องแยกกันนะครับไลฟ์สดเนาะ อาจจะเป็นลงคลิป YouTube ช่วงเช้าแล้วไลฟ์สด ช่วงค่ำนะครับแบบนี้นะครับช่วงค่ำหรือว่าช่วงเย็น ของ Facebook เนาะพี่เนาะ สงสัยก็จะให้ผมแบบไลฟ์ใน Facebook ด้วยนะครับ
เรือเท่าไหร่
300 บาท ต่อไปเป็นเหรียญ นะครับ เหรียญรัชกาลที่9ครับพี่ ดูพระราชกรณียกิจนะครับก็ น่าจะเป็นการเกี่ยวกับการทำนาเนาะพี่เนาะ ครับ300 บาทครับพี่เหรียญนี้เหรียญใหญ่น่ารักครับ ต่อไปก็เป็นพระสุโขทัยยืน เก่าๆแบบนี้หาไม่เจอแน่ครับพี่ เก่ามากครับ รายการนี้200 บาทแล้วกันเนาะพี่เนาะใครชอบเนาะเก็บเลยครับพี่พระสุโขทัยครับเปิดโลกครับ300 บาท อันนี้200 บาทนะพี่รายการนี้นะ ต่อไปครับเป็นพระกิ่ง กิ่งน่าจะเป็นวัตถุทัศน์ที่เดียวนะพี่ผมต้องตีแบบนี้นะครับ เนื้อจะจัดเก่าๆอย่างนี้มีที่เดียวครับวัตถุทัศน์ครับรุ่นไหนเท่านั้นเองครับพี่ มีกิ่งนะครับก็ เอา400 บาทแล้วกันพระกิ่งเนาะผิวหิ้งเดิมๆต่อไปก็เป็นเหรียญ หลวงพ่อหม่องครับแหมเพิ่งเคยได้ยิน เนี่ยมีคราบเทียนอยู่นะครับ กาญจนบุรีอาจจะเป็นพระมอญหรือเปล่าแบบนี้นะครับ บ่อพลอยนะครับหลวงพ่อหม่อง เหรียญใหญ่นะครับน่ารักครับพี่400 บาทครับ ต่อไปเป็นชินราชอินโดจีนครับพี่ FC ผมเนี่ยใครดูช่องผมเนี่ย พบเจอแล้วพระดีๆเนี่ยพี่ปิดเลยนะครับองค์นี้ผมขอที่800 บาทครับพี่ นะครับวันนี้ไม่มีของฝากครับเงียบๆนะครับ ก็เป็น พระในชุดของรูปแบบของผมนะครับดูนะครับใครชอบพระเก่าๆสไตล์นี้ก็เก็บเลยพี่ราคานี้ไม่แพงนะ ชินราชอินโดจีนถือว่าเป็นพระเก่าครับพี่800 บาทเป็นรายการที่10เท่าไหร่17ต่อไป18เป็น สมเด็จพระเจ้าเสือนะครับดูพระเจ้าเสือแบบนี้นะครับ นี่คือหลวงพ่อโตวัดโพธิ์ประทับช้างน่าจะเป็น ในรุ่นปี1กว่าเนาะพี่เนาะ ปี18หรือเปล่า300 บาทครับพี่ ต่อไปเป็น หลวงพ่อคงน่าจะเป็นวังสับปะรดเนาะพี่เนาะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญเก่านะ นี่ครับหลวงพ่อคงนะครับ วังสับปะรดนะครับดูนะครับ สร้างศาลาการประเรียนด้านหลังเป็น เหมือนพระพรหมหรือเปล่าพระพุทธเจ้าเนาะอ่ะ ขี่เสือคมๆแบบนี้น่ารักแบบนี้พี่ใครชอบรายการนี้500 บาทครับ ต่อไปนะครับ วันนี้ผมบอกเลยว่าเจอมรสุมเยอะจริงๆครับหนักเลยนะผมนะครับแม่ รายการนี้เป็นพระทางเหนือนะครับ400 บาทครับเก่าๆต่อไปเป็นพระทางเหนือเหมือนเดิมครับพี่ดูนะครับ มาวันนี้เก่าๆดีๆทั้งนั้นครับ400 บาทครับพี่ดูนะครับ เก่าเหลือเกินพี่พระกุนะครับคราบดินยังอยู่นะครับ ต่อไปเป็น มาทางสุพรรณบ้างครับ องค์นี้ก็สวยนะพระสุพรรณครับ องค์นี้น่ารักมาก เก่ามากครับพี่ รายการนี้เนื้อออกดำๆครับเป็นพระกุนะครับก็700 บาทครับใครชอบปิดเลยนะพี่ ผงสุพรรณครับ เก่าๆนะครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญน่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ มิจฉาชีพนี่ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมเล่นแน่นอนครับ เอาให้หนักนะครับก็ เล่นโดยการกรวดน้ำให้ครับพี่ ก็เดี๋ยวกรวดน้ำแล้วก็ แผ่เมตตาให้นะครับว่าชาติหน้าอย่ามาเจอกับผมอีกนะครับ ผมเล่นแบบนี้นะพี่ต้องเอาแบบนี้นะครับ ก็จะได้ไม่ต้องเจอกันอีกยกชาติไปเลยครับ200 บาท ต่อไปเป็นเหรียญพี่ดูเก่าๆ ปูสุกเก่าๆพี่ดูนะครับ300 บาทครับพี่หลังกรมหลวงชุมพรครับ เก่ามากนะครับก็300 บาทเหรียญนี้นะ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ใครชอบพ่อเงินเก่าๆรายการนี้ก็เก่าสวยนะพี่ดูนะพิมพ์ขี้ตานะครับเก่าๆ น่ารักมากครับพี่ก็ รายการนี้ก็600 บาทแล้วกันน่ารักดีนะครับเก่าด้วยนะ ลำใหญ่ครับ ขนาดองค์น่ารักครับพี่ดูนะครับ ต่อไปเป็น เหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าสภาพใช้ครับ รายการนี้เป็นเบ้าประกบด้วยนะพี่ของดีครับ300 บาทนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญเก่าๆครับหลวงพ่อเกษมเขมโกพี่ดูนะครับ ลำปางครับ ปี2514ครับ เรื่องราวผมในวันนี้จริงๆมีอีกมากมายเลยนะพี่คือปัญหาเนี่ยมาเยอะมากๆครับ ใน Messenger ในข้อความนะครับแล้วก็ปัญหากับคนที่คุยกันอยู่ด้วยนะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นแฟนผมนี่ก็มีปัญหาอยู่นะครับตอนนี้ครับ ก็หลายเรื่องหลายราวแล้วครับก็FC ผมโทรนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับคุณพี่วันนี้อาจจะลงสายนิดนึงนะครับ รายการนี้500 บาท ต่อไปเป็น พี่ดูครับฐานแซมแล้วพี่น้องเก่าๆรายการนี้500 บาทครับพี่เป็นสมเด็จเก่าๆนะครับ ไลฟ์ให้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องมีตกค้างนะครับก็ รายการนี้ผมขอที่400 บาทครับพี่เป็นพระทางเหนือนะครับวันนี้พระเหนือมาเยอะครับพี่ ต่อไปเป็นสมเด็จนะครับเก่าๆ เอาละครับ FC ผมโทรนะครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะครับพี่กำลังไลฟ์เลยนะครับ รายการนี้400 บาทครับ14 นาทีแล้วครับพี่ผมไลฟ์ไวมากนะพระกี่รายการแล้วเนาะ
29
29อ่ะรายการนี้เป็นรายการที่เท่าไหร่
30
400 บาท30อ่ะ ต่อไปเป็นถ้ำเสือครับพี่ รายการนี้ถ้ำเสือ200 บาทครับเก่าๆนะครับ200 บาทครับ เป็นรายการที่เท่าไหร่31ต่อไปเป็น32ครับพี่
300 บาท
32เป็นพระเก่าครับ พี่ดูนะ เป็นหลวงพ่อดีวัดพระรูปหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นพระกุนะครับดูครับ แต่เหมือนมีผงขาวๆด้วยนะแบบนี้เขาเรียกว่าผงเหมือนผงพายหรือเปล่าผงกระดูกหรือเปล่า ดูชัดเจนนะครับ ไม่ธรรมดานะครับองค์นี้ครับเป็นพระแท้ดูง่ายครับ400 บาทครับพี่รายการนี้ครับขุนแผนหรืออาจจะเป็นขุนแผนแต่พิมพ์นี่เป็นวัดบ้านกร่างเลยนะพี่ ต่อไปเป็น วัดเกตชัยโยครับมาเนี่ยแต่ละองค์มาสวยๆครับพี่ วัดเกตแท้เลยครับดูนะครับรุ่นไหนเท่านั้นเองครับพระแท้นะครับพี่ รายการนี้400 บาทครับใครชอบปิดเลยนะครับเป็นรายการที่เท่าไหร่เอ่ย33ต่อไปเป็น34ครับ34เดี๋ยวต่อไปนี้ผมต้องไลฟ์พระให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าแม่ มีค่าใช้จ่ายแต่แล้วครับแม่ รายการนี้ก็200 บาทครับเป็นกุนาดูนเนาะพี่เนาะต่อไปเป็น นี่ก็200 บาทครับใครชอบปิดได้เลยนะครับ อ่ะ อยู่ในกรอบนะครับ ต่อไปเป็น นางพญาครับ เก่าๆจัดๆแบบนี้ครับพี่300 บาทครับปิดได้เลยนะ ต่อไปครับเป็นเหรียญพ่อกันนะครับ สภาพใช้ดูนะครับ เหมือนมีรอยถักลวดหรือเปล่า นี่ครับ อันนี้รอยอะไรเอ่ยตะไบหรือเปล่าพี่ดูให้ดีนะครับมันมีการแต่งตะไบเก็บนะครับ รายการนี้300 บาทครับพี่ ปี07นะครับ อ่ะต่อไปเป็น องค์นี้นะพี่ดูนะ ซีนไว้แบบนี้เลยนะครับ องค์นี้ก็เก่านะครับ ใครชอบองค์นี้ก็400 บาทครับพี่เป็นเก่าๆวัดเกศโยนะครับ ไม่มีเหลี่ยมไม่มีสันเลยครับพี่เอามาแบบธรรมชาติเดิมๆ เป็นรายการที่เท่าไหร่เอ่ย
สาม
30เท่าไหร่นะ
38
30เท่าไหร่นะ
38
38โอเค39แล้วกันวันนี้เอา39องค์เนาะ หลวงพ่อเงินอีก1องค์ครับพี่ รายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินเก่าๆครับ เอ้าร่วงเลย มันนะพระมันลื่นเลยนะครับลื่นมือครับ องค์นี้ผม400 บาทครับพี่ดูนะครับใครชอบปิดเลยนะครับ เป็นรายการที่39เนาะ ครับพี่วันนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องผมต้องดำเนินต่อไปครับพี่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะผมไลฟ์ทุกวันจริงครับ ครับ วันนี้หมดเวลาครับพี่ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ